กอดกันแฟมิลี่สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ทำสาหร่ายทอดที่ร้านเรานะคะ ตั้งชื่อว่าสาหร่ายซีดนะคะ เป็นสาหร่ายทอดกรอบ อร่อยมากเลยนะคะ ขายทุกอย่างซาวเดียวเหมือนเดิมนะคะ ใส่แก้วแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูขั้นตอนวิธีการทำที่แสนจะง่าย แต่หัวใจสำคัญคือต้องเข้าใจอุณหภูมิของ น้ำมันให้ดีนะคะ ไปเริ่มกันเลยจ้า พร้อมไหมคะ ไปค่ะ และนี่คือ กรอบ หัวใจสำคัญของการทอดนะคะ นี่คือ เกล็ดขนมปัง เราตั้งชื่อเราเรียกศัพท์ว่ากรอบนะคะ กรอบคือยี่ห้อเซฟแพ็คราคา 53 บาท ต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าเปียก เปียกประกอบไปด้วยแป้งยี่ห้อ UFM นะคะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมซื้อในแมคโครเหมือนกันนะคะ ราคา 36 บาท ส่วนอันนี้คือสีผสมอาหารเป็นสีเหลืองไข่นะคะ ที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ ที่เราซื้อมาคือซองละ 3 บาท นี่นะคะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าแห้ง คือใช้แป้งกรอบยี่ห้อ UFM เหมือนกันนะคะนี่ UFM เหมือนกันเนาะ นี่คือหัวใจสำคัญของ 3 ตัว ในการทอดของ ร้านเราซาวเดียวนะคะ กรอบ เปียก แห้ง ต่อไปเป็นการผสมเปียกนะคะ นี่นะคะ แป้งทอดกรอบ UFM นะ UFM เนาะ สำหรับคนที่เพิ่งทำเพิ่งหัดทอดก็ใช้น้อยๆไปก่อนนะคะ วิธีสังเกตคือ ให้แป้งเหนียว อันนี้คือร้านเราซาวเดียวอ่ะเราจะมีขั้นตอนในการทำอย่างนี้คือเราผสมเปียก และเราจะใส่ เหลืองไข่นะคะ ไปในปริมาณที่ไม่มากเนาะแล้วก็ผสมน้ำ ถ้ายังไม่เซียนนะคะ ค่อยๆใส่น้ำ วิธีแก้ถ้าน้ำเหลวไปหมายถึงว่าแป้งเหลวไปนะคะน้ำเยอะไปแก้ยังไง เอาแห้งใส่ เอาแห้งใส่นะคะ นี่ ถ้าหนืดไปก็ใส่ถ้าคนไม่ได้ก็ใส่น้ำ นี่นะคะเราก็ คนละลายน้ำเนาะใส่ค่อยๆใส่สีเหลืองไข่นะคะค่อยๆใส่ color ลงไปเนาะนี่ปึ๊บ วิธี ถามว่าความพึงพอใจในการความหนืดเหนียวของแป้งเนี่ย เราจะรู้สึกพิสูจน์ว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะคะคือเรานำไปชุบกับสิ่งที่เราจะต้องเอามาทอดนะคะเราจะรู้ว่ามันหนาไปนะ ใส่น้ำหน่อยครั้งต่อไปเราก็ใส่น้ำน้อยหน่อย บางไปนะใส่แป้งหน่อยแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทำของร้านซาวเดียวเนี่ยนะคะก็คือ เมนูแรกที่เราทอดกันนะคะ เราก็จะทอดสาหร่าย เพราะว่าอันนี้ค่ะคือสีเหลืองบางๆนะคะเพื่อชุบสาหร่าย จากนั้นพอทอดสาหร่ายจบไปแล้วหนึ่งเมนูเราก็จะใส่สีเหลืองไข่เพิ่ม ใส่เหลืองไข่เพิ่มนะคะเพื่ออะไรเพื่อ ชุบอย่างอื่นทอด แต่ว่าด้วยความที่เป็นสาหร่ายค่ะถ้าเราใส่สีเยอะเกินไปทอดออกมาสีเขาจะเหลืองมากเกินไป แบบนี้นะคะ จะใช้อะไรตีก็ได้นะเอาถนัดนะ เอาสิ่งที่มี พยายามลงทุนน้อยๆหาสิ่งที่ มีนะคะในครัวเรือนนะคะ ทำได้เหมือนกันนะคะคิดถึงคนโบราณโบราณนะคะว่าเขาก็ไม่มีที่ตีนู่นนั่นนั่นนี่นะคะเขาก็ทำได้เนาะเนี่ยใจเย็นๆนะคะเห็นไหมคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นเม็ดอยู่ใช่ไหมเราก็ตีไปเรื่อยๆ เอาส้อมมาตีก็ได้นะ แบบนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ5 นาที ค่ะต่อไปนะคะเราจะตัดสาหร่ายกันนะคะนี่คือสาหร่ายที่เราซื้อมาจากแมคโครนะคะเป็นสาหร่ายสำหรับ ห่อข้าวซูชิขายตลาดนัดทั่วไปนะคะ ขนาดนี้นะคะปริมาณนี้เลย1 กรัมนะคะ เดี๋ยวก็ไก่จะอธิบายว่าใน1แผ่นเนี่ยค่ะ เราจะได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ จำนวน16ชิ้น ทวนอีกทีนะคะ1แผ่นนี้นะคะ1แผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่นี้นะคะพอตัดแล้วจะได้แบบนี้นะคะ16ชิ้น เรานำไปชุบแป้งทอดขายนะคะใส่ในแก้วที่กอไก่จะทำให้ดูนะคะคือใส่ทั้งหมด10ชิ้นต่อ1แก้วก็คือล้นแก้วแล้วนะคะ ขายในราคามูลค่า20 บาทนะคะ สามารถคลุกผงต่างๆได้ ต่อไปจะตัดให้ดูนะคะ วิธีการตัดนะคะพับครึ่งแบบนี้ เวลาทำทอดขายนะคะ คำนวณดู ทอดสัก10แก้ว20แก้วไปก่อนนะคะใจเย็นๆหรือสำหรับคนที่ลองตลาดใหม่นะคะ ก็ สาหร่ายเนี่ยหยิบมาใช้นะคะ ครั้งละ3แผ่น ก่อนก็ได้นะคะอย่าลืมนะคะ1แผ่นได้ทั้งหมด16ชิ้นเล็กในการทอดถูกไหมคะ ใส่ในแก้วทั้งหมดแก้วละ10ชิ้น แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปทอดกันไปดูค่ะทอดยังไง ต่อไปคือการทอดนะคะวิธีเช็คทอดเนี่ย เช็คแบบแรกแบบนี้ ลงไปแล้วเด้งขึ้นมาแปลว่าน้ำมันร้อนน้ำมันร้อนไฟกลางนะคะสำหรับทอดไฟต้องไม่ต้องไฟอ่อนอ่อนถึงกลางนะคะประมาณนี้ ไฟอ่อนมากไม่ได้นะคะมันจะอมน้ำมันเนาะ ให้เป็นไฟกลาง วิธีทำมือซ้ายจับสาหร่ายมือขวาจิ้ม ลงไปแบบนี้ ใจเย็นๆ ไม่ต้องจิ้มหมดนะคะทำไมถึงไม่หมดแต่ลูกค้าจะได้เห็นนะคะว่าเอ้ยนี่คือสาหร่ายถูกไหมคะ ถ้าเราจิ้มหมดก็จะไม่เห็นเลยว่าเป็นสาหร่ายไหมหรือเป็นก้อนอะไรถูกไหมคะ นี่ เนี่ยค่ะในมือที่เห็นนี่นะคะจะไม่ได้ทอดทีเดียวหมดนะคะเพราะว่าอะไร เราจะต้องคำนึงถึงสาหร่ายที่ลงไปก่อนหน้านี้ เอาพอเต็มกระทะเต็มพื้นที่หม้อก็ไก่ใช้หม้อทอดนะคะ ถนัดการใช้หม้อนะคะมันเก็บง่ายยกง่ายเดินทางสะดวก ไม่กินพื้นที่นะคะเลยไม่ได้ใช้กระทะนะคะ ใครถนัดอะไรใครมีอุปกรณ์อะไรใช้สิ่งนั้นเลยนะคะไม่ใช่ตายตัวนะคะ นี่ ขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วพอก่อน ให้เขาติดกันแล้วก็แยกเขาหน่อย นี่เลย ระยะเวลาในการทอดขึ้นอยู่กับไฟนะคะ ขึ้นอยู่กับไฟเห็นไหมมันจะติดกันแบบนี้ วิธีแก้ของกอไก่กอไก่จะเอามีดตัดเลยนะคะถ้าสึกแล้วก็จะตัดออก สำคัญคือทำไฟเช็คไฟนะคะ เพราะว่าเราไปทำที่หน้างานนะคะ ลูกค้าก็จะดูเรามองเราว่าเราทำสะอาดไหม ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญแรกนะคะ ที่ลูกค้าจะเห็นนะคะ นี่นะคะ ทอดที่สังเกตคือ อยู่ในช่วงเวลา 3-5 นาทีนะคะ เอาแล้วแต่แป้งของแต่ละคนนะคะ ว่าเคลือบหนาบางแค่ไหนหนืดแค่ไหนนะคะ แล้วก็ เราจะเห็นว่าเราจะได้ยินเสียง ไฟนะคะจำไว้เลยว่าถ้าไฟอ่อนเขาจะอมน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นไฟกลางและไฟสม่ำเสมอนะคะ เขาเรียกว่าไฟสุดสายนะคะ เหมือนขึ้นรถเมล์ค่ะ8 บาทตลอดสายนี่ก็เหมือนกันไฟกลางตลอดสายนะคะ ปึ๊บ เนี่ยก็ไฟจะพอแล้วแค่นี้พอ แบบนี้เลย เสด็จน้ำมันก่อนนะคะค่อยเอาไปใส่ถาดกันเนาะ แบบนี้นะคะ รอให้เขาเย็นหน่อยนะคะเขาก็จะเซ็ตตัวเขาก็จะกรอบ ชิ้นแบบนี้เลยเห็นสาหร่ายเห็นเนื้อสาหร่ายไหมคะเห็นไหมคะ ลูกค้าเห็นเนื้อสาหร่ายเนาะ ลูกค้าก็จะได้รู้ว่านี่คือสาหร่าย นี่ค่ะนี่คือวิธีทอดสาหร่ายนะคะขั้นตอนเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ นี่คือสาหร่ายทอดนะคะ ที่ทอดเสร็จแล้วเนาะฟังเสียง เป็นแบบนี้เลยนะคะ กรอบ เป็นสาหร่าย เดี๋ยวทานให้ดูว่าอร่อยมาก พอสาหร่ายขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเราก็โรยเกลือนิดนึงนะคะนิดนึง เพื่อให้ความกรอบเขาอยู่คงนาน และมีรสชาตินิดนึงนะคะแบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือสาหร่ายทอดหรือสาหร่ายซี๊สทอดกรอบๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ